ก็ต้องเป็นฝีมือของ
สวัสดีค่ะที่ย่าหนิงก
แม่ผู้ใหญ่นะคะฝีมือเพิ่น
กอกนะคะย่าหนิงจะพามา
อร่อยนะคะ ในการทำส้มตำนะคะตำไทยตำลาวตำปู
กินส้มตำ บ้านน้องปานมาถ่ายคลิป
หรือตำ
บ้าน
อยู่
ทะเลนะ
ยาย
ที่
คะเพิ่นจะตำอร่อย
บ้านยาย
บ้านยายแม่ของน้องปานนะคะ
นะคะ เดี๋ยววันนี้เบ้นจะชวน FC นะคะ
บ้านน้องปานอยู่นู้นแต่นี่บ้านของแม่
มาชิมกันนะคะ
เขาอยู่ติดทางถนนก็เลยมาแวะที่
มาลองชิมกันดูนะคะว่าเป็นยังไง
อยากกินได้
แม่
บ้างนะคะ
บรรยากาศ
น้องปานบ้านแม่น้องปานอยู่หน้าบ้านติดถนนฝั่งตรงข้ามกับ วัดภูผาแอกนี่ค่ะ เป็น ประตูนี้ค่ะฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามกับบ้านแม่น้องปานนะคะ นี่ค่ะ เราจะมารอกินส้มตำตอนเที่ยง รวมกันอยู่ที่นี่มี
มีแต่ส้มตำ เบ้นกกอก
เบนซ์กกอกด้วยน้องปานกกอกก็พากันมาชุมนุมยูทูบเบอร์ชุมนุมปรึกษากันไปถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ
สาวปานกกอก ปรึกษา ค่ะปรึกษาให้คำแนะนำกัน
ค่ะช่วยกันมางมสาวน้องปานบอกว่ามางมสาวพาแต่ไม่เป็นต่อไม่เป็นต่างคนต่างไม่เป็นก็พากันมาอยู่ด้วยกันคนที่เป็นเขาก็ไม่มาใกล้หรอก
มางมสาว
เอาคนที่ไม่เป็นทั้งนั้นมาอยู่ร่วมกัน ไม่รู้ว่าใครจะปรึกษาใครมีเบนซ์เก่งกว่าเพื่อน ก็เลยเบนซ์ช่วยสอน คนนี้สงสัยเก่งกว่าน้องปานกับย่าหนิงเท่าๆกันนี่แหละ โอ้ยร้อนเดี๋ยวถอดเสื้อก่อน ใช่น้องเบนซ์นี่แหละแนะนำอะไรเขาเป็นกว่าเขาเคยทำ ด้านโทรศัพท์มานานแล้วเขาไลฟ์ขายเสื้อผ้าเขาทำเสื้อผ้าเขาก็ทำก่อน เราเพิ่งมาทำเขาเลยเป็นคนหัดให้ มาทำกับเขาก็ที่เราไม่รู้จักอะไรเราก็บอกเขาให้เราเขาสอนให้นี่ค่ะเป็นนี่ค่ะ คนนี้แหละค่ะ เราก็มา
สวัสดีค่ะ FC ย่าหนิงนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
โอ้
ดังพูด
ลำโพงดังจังเลยของน้องปาง
รอส้มตำนะคะ
นี่เมียผู้ใหญ่กำลังจะตำให้
ส้มตำนะคะ
บ้านก็ติดกัน
เพิ่นกำลังตำให้อยู่
บ้านก็ติดกันกับบ้านแม่ผู้ใหญ่นี่แหละค่ะนี่ค่ะ นั่นก็คือบ้านแม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่กำลังจะตำให้ค่ะ เราก็รอกินตำส้มตำฝีมือเมียผู้ใหญ่
คิด
เพราะว่ามันอร่อย เขาก็ให้ไปตำเองอยู่แต่เรา ไม่มีฝีมือ คนที่มีฝีมือก็คือเมียผู้ใหญ่ให้เมียผู้ใหญ่ตำให้กิน
อยากชิมนะคะ อยากชิม ฝีมือของ
อันนี้นะคาบถ้วยนะปาน
แม่ผู้ใหญ่นะคะ ก็เลย อยากจะ ชวน FC นะคะมา
พอดีจะเข้าว่ามาเก็บมาเกาะมาแล้วตำส้มตำให้กินตอนเที่ยงในการไลฟ์สด
ชิม
ก็ไปเก็บมาเกาะมา
ใช่
เอามาขโมย
แต่เก็บมะกอกบ้านกกอกมันก็ต้องมีมะกอกเลย แต่บ้านกกตูมก็ยังมีมะกอก
เก็บกิ้ว
อันนี้ผักอะไรฮะใครว่าผักอะไร ผักทับทิม
อืม ใครเอามา
ยอดทับทิมยายยุเอามายายแยง
กินกับตำส้มตำเหรอ
กินกับส้มตำ ถ้าว่าดีคือผักอันนั้นเนาะ
กล้อง กล้องเฮาก็ยังมืดเนาะถ้ากล้องคอยยังมืดเลย
ไม่มืดแหละแจ้งอยู่
เนาะ
เท่านี้แหละของเรามันราคาถูก แจ้งมันแจ้งขนาดของเขา2 40,000 50,000โอ้ย
เนาะ
โอ้ของเรามาแค่ของเจ้าหนิงก็5,000ของเจ้าหลักพัน
5,000เหมือนกัน
<laughs> เดิมๆก็เท่าๆกันแหละเรา
ก็จะ 5,000
ก็ยูทูบเบอร์น้อยนี่คะ ยูทูบเบอร์น้อยเราเน่ะเป็นช่องเล็กๆเขาบอก
แล้วก็ 5,000
อะไรมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรมีอันอาหารที่เขาส่งมาให้ยูทูบเบอร์เราไม่ได้กินหรอกค่ะเพราะเราเป็นช่องเล็กๆเขาไม่ให้กินเขาจะให้ช่องใหญ่ๆกิน FC น่ะ
อ๋อ ใช่
ใช่ช่องเล็กๆอย่างเราไม่ได้กินกับเขาหรอกค่ะแต่ก็ช่างค่ะเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่
ไม่เป็นไร ใช่
<laughs> เราก็กินล้ามะเขือ ของน้องปาน แล้วกินส้มตำบ้านผู้ใหญ่แล้วก็รวมเงินกันซื้อออกซื้อเอง กินกันเองไม่เป็นไร
เราลงคลิปตัวไหนคะ
เป็นไงสรุปไลฟ์ได้หรือยังเนี่ย คนหนึ่งก็กุมไลฟ์คนหนึ่งก็กุมถ่าย
ยังไม่ได้นั่นลงคลิปอยู่ ยังไม่ได้ไลฟ์
น้องปานก็ไลฟ์แหละน้องปาน น้องปานลงคลิปแล้วน้องปานก็ไลฟ์แหละ
เดี๋ยวไลฟ์สดก่อน
ดันกันเหรอ ดันปลานะจะเป็นไลฟ์
จะดันไม่ดันก็ไม่รู้เหรอถ่ายไปนี่แหละ
นั่งดันกันว่ะ
ขอพรแม่ตะเคียน
FC นะคะ
ขอพรแม่ตะเคียน
ค่ะตอนนี้ก็รอส้มตำกันอยู่นะคะปานก็กำลัง จะไลฟ์สดนะคะขึ้นไลฟ์สดแล้วนะคะชั่วโมงนี้นะคะแต่ก็ตอนนี้ก็คุยกับเบนซ์กกอกรอนะคะ
อะไรจ๊ะ จ้า
ค่ะรอส้มตำนะคะ
ไม่เป็นไรตามเลย
แฟนผู้ใหญ่บอกว่า รอนะรอส้มตำนะเดี๋ยวจะลงมาทานร่วมกันนะคะ ก็บางทีถ้าเราว่างนะคะก็จะมาทานส้มตำ
แล้วลบคลิปลบยังไงวะ
ร่วมกันค่ะก็มาปรึกษาหารือกันค่ะก็คือตอนนี้พวกเราก็เป็นยูทูบเบอร์ช่องน้อยนะคะก็ มาปรึกษากันนะคะว่าคนนี้จะทำยังไงคนนี้จะทำยังไงนะคะให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันตามที่ ความรู้ที่เรารู้นะคะก็
นี่ชิเลอ
เบนก็จะบอกนะคะว่าต้องทำเป็นยังไงแบบไหนนะคะเพราะว่าเราก็ได้รู้จากพี่ๆยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆนะคะให้คำ
นี่เด้
แนะนำแก่เรามานะคะ
ยื้อเอาอยู่หันเลยเด้อ
ลงคลิปลงคลิป
ใส่จานแล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์เลยนะคะ
นี่จานนี่จานเรานี่
นี่เหรอ
จานใหญ่เนี่ยนะ
แล้วเราจะใส่อะไรล่ะทีนี้
เดี๋ยวบรรยากาศ
เดี๋ยวเอา
ผัก
นะคะ
เชือก
เราน่ะ
ก็จะให้ชมนะคะว่า
ถุงก่อน เดี๋ยว เอาเชือก
เราก็
นั่ง
ถุงไปก่อน
ไม่มีที่ใส่
ทานกันแบบยังไงนะคะ
บอลเอาลาดทางหน้าแล้วเชือกที่ข้าไปก่อนก็ได้บอลเอาลาดเชือกตอนนั้น
อ๋อ
มีแล้วเขายังห้าไปเอาเขาจะเอ็ดนี่ก่อน
พี่น้องนี่ผักกระเดายายแยงนี่โอ้โห ดอกกระเดานี่สวยมากเลยพี่น้องดูสิคะ
กระเดาค่ะดอกกระเดานะคะ
ดอกสะเดา แล้วก็ว่าผู้ใดกระเดามากระเดากระเดา
ดอก ผักกระเดา
สะเดาสะเดาคนไทยเรียกสะเดานะ
อ๋อคนไทยเรียกสะเดานะคะแต่ว่า
อืมใช่นี่เห็นไหม
บ้านเบนซ์จะเรียกอะไรนะ
ดอกล้วนๆเลยแกเอามาแต่นาแกบอ
ดอกกระเดานะคะดอกกระเดาเพื่อที่จะ
เนาะปาน
มาจิ้มกับลาบกับก้อยนะคะก็อร่อยนะคะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ
แกเอามาแต่นาแกมา นี่ค่ะ โอ้โห ผู้ใหญ่กินกับก้อยผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่ดูสินี่ดอกสะเดานี่โอ้โหสุดยอดนะ
หรือว่าจะทาน ใช่ ลาบนะคะก็หรือว่าจะทานกับลาบปลานะคะ
กินกับก้อยลาบนี่เฮ้อ
ถ้าวันไหนที่เบนซ์ว่างนะคะเผื่อเบนซ์จะลาบปลาให้ดูนะคะว่าลาบปลาของเบนซ์นะคะเป็นยังไงนะคะเบนซ์มีสูตรหนึ่งนะคะที่ได้จาก
เยี่ยมเลย อืม
ไกลนู่นเขาให้สูตรมานะคะว่า
อร่อยค่ะสะเดาไม่ขมค่ะ
ลาบปลาเป็นยังไงนะคะ
อืม
อร่อยแบบไหนทำสูตรไหนนะคะเดี๋ยวเบนจะ
ดอกสะเดายายแยงเนี่ยไม่ขมนะคะอร่อยค่ะ
มา ทำให้ดูนะคะแล้วก็มาให้
ขมแต่ไม่ใช่ขมมาก
FC ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
อืมนี่ค่ะ นี่ค่ะน่าทานค่ะ
หน้าจอเขาล็อกไว้ทำไมมันเป็นขึ้นอย่างนี้
อืมค่ะ อร่อยนะคะดอกสะเดาอร่อยค่ะ
อ๋อมันโหลด YouTube ยังไม่ได้มันโหลดไลน์ยังไม่ได้มันเลย ทำไม่ได้ เธอมันโหลดจบก่อน
เพิ่นโหลดไลน์คลิปอ่ะ
สองสามคลิป
ป้าอ้อม
คลิปสุดท้ายเลย
ตำซัวมีอะไรมั่งป้าอ้อม
เออเดี๋ยวมีตังค์เลย
ใส่
เดี๋ยวมันจบก่อนแล้วยังอ่ะนะ
ลูกชิ้นอยู่ได้ไหม
<laughs> คนหนึ่งไปเอาคนหนึ่งไปสั่งว่าตำฟ้า
เบิ้งอาจารย์มาช่วยกัน
เออจานไม่ใส่
มันงามเดี๋ยวยังอาจารย์ไปซื้อเด้อ
เออทายอยู่นั่นแหละเจ้าทายอยู่เอาจาน
อาจารย์มาเด้อ
จ้ามีมันเอาเสื้อถุงมาเลยมาเอาจานมันเอาจานมาแล้ว เออเสื้อถุงมาไม่ใช่จานแต่พี่
มันไม่เปิดก่อนเขาเลยยกห้ามเออนี่
อืมเนี่ย
เอ๊ะจะรอดคนเขาเดี๋ยว
เอาไป
เออ เนี่ยไปหาซื้อถุงมันเนี่ย
ไป
เก็บ
โอ้ผักสะเดา สุดยอดเลย ดอกผักไม่มีมีแต่ดอก
เอาเจ้าว่าจะจุด
เออ
เอามาจากไหน
ไม่ใช่ไม่เยอะหรอกเอามาแต่ของพระอาจารย์สมบัติ
ระวังเบิ่งแม่เธอ FC เบิ่ง
แบ่งกัน
เนี่ยเบิ่งมันใช้แล้วมึง
สวัสดีค่ะนี่มะขามฝักโตของเราค่ะ ว้าว มาจาก
วัดของวัดภูหลวง
วัดภูหลวง นี่
คือเจ้าละหลาย
นี่ค่ะ
มะขามฝักโตค่ะ
นาทีอ่ะ เอาทีละ3 นาที
มะขามเทศฝักโตนะคะนี่
แมวอย่ามาใกล้แมว ไปเลยไปเลย
โอ้ใหญ่เกือบเท่าหน้าเบนซ์เลยนะคะ มะขามฝักโตนะคะจากตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มปลูกไว้กันจะประมาณแบบ
น้ำจิ้ม
จะเริ่มปลูกกันเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกปีก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มารับซื้อ
ต่อไปก็จะปลูกมะขามโครงการปลูกมะขามขายค่ะ
มะขามฝักโตนะคะเพราะว่าเราจะแกะเปลือกใช่ไหมคะแล้วก็แกะเอาเม็ดออก
เหลือนะ
อันนี้บอกร้านมะเขือ
ก็จะสามารถ คือส่วนมากเราจะขายที่นี่เป็นน้ำหนักใช่ไหมคะชั่งเป็นน้ำหนักก็จะ
ปานมาจากวัด
ถ้ามะขามมันโตใช่ไหมคะเรา
เริ่มมาจะมาขามแล้ว
มะขามนี่ก็เอามา
ก็จะได้
<laughs> ปานเอามาจาก ก็อยากได้มะขามไปไว้ใส่ต้มปลา
เนื้อเยอะนะคะก็คือเวลาที่เราจะชั่งน้ำหนักก็จะได้เยอะเร็วนะคะเนี่ยคือมะขามฝักโตนะคะ
ไปกินเมี่ยงด้วย กินเมี่ยงแล้วก็ต้มปลา
อนาคตข้างหน้าก็คือ
ต้มป่าต้มไก่
อืม
ตลาดต้องการนะคะ
มะขามคุณต้มหอมจะตักลงเลยต้ม
เรียกว่าต้องตลาดต้องการเยอะนะคะมะขามนี้นะคะน่าสนใจมากเลย
ไฟเวลาพวกนี้ เป็นอะไร แม่อยู่ทางเอา
มะขามฝักโตนะคะขามเปรี้ยวฝักโตค่ะ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ยาวไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ